อีน่ากลัว มันอยู่ไหน เมื่อไหร่มันจะมา เมื่อกี้เห็นเดินผ่านอยู่ หรือว่าเราติดอยู่ในฝันไว้โม
เฮ้ยอยู่กับได้ไหมเขาบอกเรา เรา
มันอาจจะเป็นเวทมนต์ของแม่มดคนนี้อ่ะ
ยายา
อะไร เฮ้ย ไหนอาวุธของเองอะ โอ้นี่ไง เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะไป เออเอาไปเอาไปดับไฟ
ได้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  อันนี้ก็
เฮ้ยไฟหมดแล้ว
เอาเฮ้ยเรียบร้อยติดแล้ว
โอ้นี่บ้านอัปเกรดใหม่เนี่ยสวยนะเนี่ยมีอาวุธ
ไฟกว่าจะเปิดจากสภาพบ้านแล้ว
ใช่ น่าจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือน
โอ้โหอาหารเราเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อาหารเราเยอะเยอะเยอะมากๆแต่นี่มันก็ตอนมืดแล้วนี่เราง่วงนอนแล้ว
อืม อยากจะนอนเหมือนกัน
เรายังไม่ทำที่นอนเลย
นอนนอนไปก่อนสักคืนนึง
ผมไม่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ไอ้หมอก เหมือนได้เสียงคนเดินเลยอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราคนไม่โคตรเหนื่อยเลยว่ะ
ใครเดินนะ เออ เออน่ากลัวไอ้หมอก
ไม่กลัวที่เลย
มันเหมือนมีคนเดินมาเฮ้ย ไอ้หมอกข้างหลังข้างหลัง ไอ้เดี๋ยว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  เมื่อกี้เหมือนเห็นคนอยู่ข้างหลัง
ไม่ไหนวะไอ้ไม่เห็นมีเลย
มันมีจริงอยู่ข้างหลังเนี่ย
แล้วเราก็ยังยังไม่มีเราพามาแล้ว
แต่ว่ามันต้องมีอะไรกับเจ้านี่ดิ
ใช่ใช่ใช่
เราลองเอาไปทำพิธีดูไหม
หรือว่าทางออกตายไม่ตายก็เกิดใหม่แล้วแล้วแล้วคือทางออกนี่
เราลองไปทำพิธีดูไหม
อืมไป
แล้วไหนวัดอ่ะ
แล้วมันมีห้าห้าห้าด้วยวะ
น่าจะเป็นเครื่องหมาย หัวเราะอะไรอย่างงี้ป่ะมันหัวเราะเราทำไมเนี่ย ไปไปทำพิธีกันเถอะ
ช่างแม่งเฮีย
ไม่ช่างไม่ได้แล้วบ้านี่ไงหมอผี หมอผี
หืม
ผมเจอยันเนี้ยมันเหมือนมันมีคนให้มาตรงจดหมายลูกโซ่อะ มันคืออะไรหรอ
อืมมันสาปแช่งพวกเอง
เฮ้ย
ฮะ
มันเขียนคำว่า
ทำไมมันจะสายังเราทำอะไรให้มันโกรธ
มันอ่ะจะสาปแช่งพวกเอง
เราทำอะไรให้มันโกรธอ่ะแล้วผมจำได้ว่าน่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นแน่เลยอ่ะที่มันดึงผมไปอ่ะแล้วนั่นคือใครเหรอครับ
อืม อาจจะเครียดแค้น อ๋อ นั่นคือแม่มด
เอาเหรอ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เฮ้ย มันไง เราไหนอ่ะไปไหนแล้ว
เอาเฮ้ยหาย
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ
มันหาย
ไม่แต่มันทิ้งของไว้แล้วสักอันหนึ่งนะ
แล้วทำยังไงอะหมอผี เอาไปฝังดินไหม
ฉันเคยชนะมันมาก่อน
เหรอ เฮ้ย
คุณรอทีผมจำได้ว่าคุณอะ
เฮ้ย ลองไปดูฝั่งนั้นไหม นี่ไง ดีนะ แกเอานี่มาทำไม เอาขึ้นไปเดี๋ยวนี้นะ
เอาไป ไปไกลเลยไปแล้วไป
เข้าใจไหมออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ไป ไป ไปไกล
ไปเลย
ไปไป เฮ้ย มันทำแปลก
โอ้ยโถ่เอ้ย เราจดหมายบ้าอะไรมาให้ฉันนะ
เรากลับบ้านเลยไหม
เฮ้ย
มันยังไปเหรอ
ไปเดี๋ยวนี้ ไปโน่น
ไปกันจริงกูไปเนี่ย
<laughs> โถ่เอ้ยนั่งกันเถอะ โคตรเหนื่อยเลยโอ้ โถ่เอ้ยมันส่งใบสนีย์อะไรของมันมาก็ไม่รู้ ในที่สุดเรื่องราวก็จบสักทีนะเพื่อนเนาะ
เออ เหนื่อยมาก
อืม
ฮะ
ฮะ
ฮะ